สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพูดคุย หลังสลากออกนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากต่างต่างจังหวัดนะครับ เพราะเพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืน ก็เลยจะมาทำการพูดคุยก่อนว่ามีสูตรใดหลุดมั่ง เพราะงวดที่แล้วข้างบนนี้หลุดกระจายเลยนะครับ เพราะในในเบื้องต้นผมบอกแล้วว่าข้างบนมีสิทธิ์จะเบิ้ล ถ้าไม่เบิ้ลศูนย์กับหนึ่งจะต้องติดตัวหนึ่ง แต่มันเอาเลขหนึ่งมาเบิ้ลทำให้สูตรเราหลุดจะเหลือสูตร ไหนมั่งที่เราจะนำมาใช้ในงวดนี้ ก่อนจะไปดู คลิปพูดคุยเรามาดูคำเตือนประจำช่องต้นน้ำก่อนคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกข้อมูลเป็นแนวทางในการสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเพราะไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ว่าสลากรัฐบาลจะทำการออกเลขอะไรนะครับ แต่นี่เป็นการคำนวณโดยใช้สถิติย้อนหลังเพื่อทำให้ตัวเลขเข้านะครับและมีความเป็นไปได้ที่ตัวเลขจะเดินต่อหรือไม่เดินต่อนะครับขอให้แต่ละท่านใช้ดุลพินิจในการเลือกใช้ตัวเลขเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกัน ในข้างบนเนี่ย หลุดเราได้ เก้ากับสี่นะครับ สี่ไปอยู่หลักร้อยก็ถือว่าไม่เข้า ก็ถือถือว่าหลุดกระจายเลยนะ <coughs> เพราะผมบอกแล้วว่าหวยวันนี้ในงวดนี้มันจะเบิ้ล เพราะฉะนั้นในสูตรเนี่ย มันจะมีสูตรโอ้โหของของผมนี่หลุดเยอะนะครับในสูตรข้างบนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะตัดสูตรที่ หลุดนี่ทิ้งไป ตัดสูตรหลุดนี่ทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาสูตรกันใหม่ ว่าสูตรมันจะเหลือกี่สูตร และในสูตรบนล่างซึ่งไม่เคยหลุดเลย ในงวดนี้พอไปเจอเลขเบิ้ลก็หลุดนะครับซึ่งเป็นเลข บนล่างนี้เป็นสูตร เลขห้าตัว เดี๋ยวดูซิว่าในงวดหน้าเราจะปรับไปใช้ในสูตรไหน ในสูตรที่ผมใช้นำมาตัดนี่ก็หลุดนะครับสูตรหกตัวนี้หลุดกระจายเลยนะ นี่หลุดเหลือไม่กี่สูตรนะครับ เหลือสูตรนี้ที่ยังอยู่สูตรนี้ที่ยังอยู่สูตรนี้สามารถปรับสูตรได้ ในหลักหน่วยก็หลุด ในหลักหน่วยนี่หลุดไปสองสูตรเลยครับ แต่แต้มบน สามตัวบนยังเข้านะ สี่หนึ่งหนึ่งก็คือเข้าที่หกแต้ม หลักร้อยก็เข้าที่เลขสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ว่า ตัวนี้ไม่เข้าสูตรตัวนี้ไปปิ้นไปหลักร้อยนะครับเนี่ย ตัวนี้เข้า ที่สิบหน่วย เดี๋ยวจะมาดูวิธีคิดซิว่างวดนี้ข้างบนเราจะใช้สูตรไหนนำมาคิดนะครับ สูตรนี้เราสามารถปรับได้นะปรับเป็นเลขหกตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคิดสูตรขึ้นมาใหม่นะสำหรับข้างบน เพื่อนำมาผสมกับสูตรเก่า ในสูตรข้างล่าง สี่กับแปดตัวเก่งเราไม่มานะครับมันไปเข้าตัวกันก็คือสองเก้าแต่ว่ามันออกกลับตัวนะ ก็คือสองเก้าไปเข้าตัวกันตัวเก่งนี่ถือว่าไม่ผ่านนะครับก็ถือว่า ถ้าใครกันตัวกันก็ อาจจะถูกได้นะ ก่อนผมจะกลับบ้าน ในคลิปที่ผมมาพูดคุยนี่ผมมาดึงอีกทีหนึ่งผมดึงมาผมตัดสองเก้าทิ้งนะก็ถือว่าไม่เข้า ก่อนผมจะกลับบ้านเนี่ยผมมาดึงไว้ ที่ห้าแปดกับสองเก้าผมว่าจะนำมาลงแล้วนะแต่ไม่ได้ลง ก็เลยทำให้เพื่อนสมาชิกไม่ถูกนะ เพราะตอนหลังผมมาคิดเออความเป็นไปได้มันน่าจะเป็นหกแปดสองเก้าห้าแปดสองเก้านะ แต่ก็ผ่านไปแล้วครับ ก็มาดูคลิปหน้าว่าผมจะลงสูตรอะไร ให้เพื่อนสมาชิก ได้ดูกันนะ เพราะว่า <coughs> ผมก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับและสูตรบางสูตรหลุดจะต้องทำการคิดสูตรขึ้นมาใหม่นะ แต่สำหรับข้างล่างเนี่ยยังถือว่าเดินดีนะในสูตรที่เราตัดล็อกไว้เนี่ย <coughs> เนี่ยในชุดเนี้ยที่ผมมาคิดโชว์เนี่ย ผมว่าแล้วมันจะต้องมีเปอร์เซ็นต์ออกสองเก้านะเพราะมันติดทุกทุกสูตรเลยนะเนี่ย เนี่ยสูตรข้างล่างยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้ดีนะ ยังใช้ได้ดีเนี่ยสำหรับสูตรข้างล่างนะ สูตรแทบจะไม่ค่อยหลุดนะครับ ข้างล่างนี้ถือว่าเข้า แต่ดึงตัวไม่โดนก็คือไปดึงเป็นตัวสำรองนะ ข้างล่างนี้ถือว่าเข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะ เนี่ยในสูตรนี้ก็เข้านะ เนี่ยเข้าทุกสูตรเลยนะ แต่ว่า เราดึงตัวไม่โดนนะครับนี่ผมมาวงไว้สองเก้านี่ มาเข้าที่สองเก้านะ แต่มันออกเก้าสอง สูตรข้างล่างไม่ส่วนมากสูตรข้างล่างไม่หลุดนะครับ ในสูตรหลักของเราที่ผมคิดโชว์ สองเก้าในชุดที่หนึ่งนี่ถือว่าสอบผ่านนะครับในชุดที่สอง ซึ่งเป็นเลขหกตัวก็ผ่าน ในชุดที่สาม มาหลุดสูตรสุดท้ายนะเดี๋ยวผมจะนำตัวนี้ออกนะ ก็คือชุดที่สามผิดไปสูตรสุดท้าย แต่สามสูตรบนก็ยังอยู่กับเรานะครับ ส่วนบนล่าง เลขบนล่างเนี่ยมาหมดเลยนะมาข้างล่างไม่มาข้างบนนะวันนี้ มาข้างล่างไม่มาข้างบน เดี๋ยวผมจะมาคิดสูตรนี้ให้ดู และจะนำสูตรตัวนี้เข้ามาเสียบหนึ่งสูตรดูซิว่า ความเป็นไปได้ของงวดนี้จะเป็น เลขอะไรนะครับ งวดนี้จะเน้นไปที่เลขล่างนะเพราะว่าเลขล่างดูแล้ว ยังเข้าดีนะครับ เข้าดีไม่หลุดนะครับ นี่ไอตัวนี้ก็เข้าที่เลขเก้านะ นะ ตัวนี้เข้าที่เลขเก้า ก็คือสูตรนี้ชุดนี้ชุดนี้จะเป็นชุดที่ห้าครับ เดี๋ยวผมจะใช้ชุดนี้เป็นชุดที่ห้าซึ่งเป็นชุดหลักเลย สูตรข้างล่างก็ยังถือว่าเข้าดีนะแต่เราจับไม่โดนนะครับวันสุดท้ายผมมาจับโดนนะแต่ไม่ได้มาลงนะ เพราะผมรีบกลับต่างจังหวัดนะครับผมไปพิจิตรนะทำเรื่องปลูกบ้านอยู่ก็เลยไม่มีเวลานะครับ เนี่ยวันสุดท้ายนี่ ผมมาเขี่ยสองเก้านะเนี่ย ผมมาเขี่ยสองเก้าแต่ไม่ได้มาลงให้สมาชิกดูนะนี่นี่ เพราะผมใช้สูตรทั้งหมดมาดึงวางไว้ตรงนี้และใช้เลขดับมาตัด นี่เลขดับอยู่หมดเลยครับดับอยู่หมดเลยนะเนี่ย มันติดดับแปดดับหก เสียดายเสียดายนะ สำหรับงวดหน้าก็ติดตามกันต่อไปนะครับถ้าตอนเย็นผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาไล่สูตรล่างให้ดูก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยใครมีอะไรเสนอแนะมีอะไรบอกกล่าวมีอะไรทักท้วงมีอะไรติเตียน ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ